วีเอ้ย ลูกสิไปไส ลงมาลงมาพอละ มา พอละมานอนลิ้นนะแม่ไหม มานอนลิ้นนะแม่ปะ เบิ่งผมลูกนะเปียกนะลูกฮ้อนว่ะหวนเหือแตก อืมนี่น้อยนี่ก็ได้หัวอะไร แม่นหยังลูกเว้าหยัง <laughs> นี่แน่นี่ นี่แน่ นี่น้อยอันนี้นะเอากวนขี้ทางนะกวนขี้ทางนะเอาเอานั่งตกกระตุนลงนี่จุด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 นี่เอานั่งลง อย่าเห็นนั่นอย่าเห็นนั่นลูกสิเจ็บ หอมแก้มนะหอมแก้มนะ หอมแก้มนะ อืม หอมแก้มนะ อืม พอละไปไปนอนลิ้นนะแม่ไป